เป็นเรื่องของเขา
เลยก็คอยตั้งว่ามาตั้ง
ไม้ออกเท้าอะไรเหมือน
ครับตั้งได้ ตั้งแต่เจ้า
ได้เลยเท้าการนี้ เท้า
คุณอยู่บ้านนู้น
อยู่ประดอเลย อยู่บ้านโน่ลุงปัวเลยก่อนเลย
มันเลย
ดีอย่างนี้
พระเจ้าไม่ได้มานานเลยครับ
ว่าอร่อยพี่นี่50แต่ได้55 ปีอันนี้
พระเจ้าไม่ได้มาไหว้ตาหลวงนานเลยผมนึกยักษ์ป้ามาแล้ว
นัวล่าม ก็ว่า ไปเดี๋ยวตาล่วงเลย
มาได้ก็มา
อืม
กับกุ้งเจิญตอนนี้มาจ่าเจิญ อันเด็กมาป้าก็มาเลยมันจะมาได้
ขนาดนั้น นี่กูก็ไม่เลยแต่ว่ามันไม่ขับรถได้ก็ไม่เลย
มีแต่เด็กตาหลวงนอนตรงนี้นะครับ
เลย
ตาหลวงปลอดนอนนี่ครับไม่ได้จำวัดแกนอนเนี่ยนะครับ
นี่ที่นอนแกนี่เด็กนอนปืนนี่ปืนไม้นี่
แล้วแกยืนเหลือใต้อยู่แกกันเลย
เดี๋ยวห้องนอนกูนอนนอนแกห้องนี้
ยืนเหลือทุกใต้
ในห้องนอนนี้
อ๋อ เออพระเจ้ายืนที่
เออ
นี่ศิษย์กลางแกจะอ้างอีกพบกันทักตีนะ ครับ
ใต้ลงนี่
เดี๋ยว
ง่ายแกว่าไอ้นั่นพวกกองพวกกับยูนนี่ยังไม่ได้
นี่เป็นหนูมาหน่อยแล้ว
ปลา ปลาหุ่นแต่เล็กก็ไม่
ก็อย่าหลุดยั่ว
อ่านเลย
อืม นั่นแหละตาหลวงง่ายมันนานนะ
ไหนว่าไงนี่
ว่าเล็กนุ่ม ยุ่ง
เออใต้ดีใต้เดียว
เดี๋ยว
ตัวไหนอ๋อ แกทำเอง
เรียนไหมอัน
นี่ประตัน วัดประตัน
คง
กง
ประตันกุ้งนะกุ้งรอดนี่
ร้อนหน้ากงแล้ว
ประตันเลยอ่ะลุงโลกเลยทางกองเซล เดี๋ยว เบียร์
หืม
มันใส่
แกไม่ควันแกว่า
ครับ
มา
โอ้หมายฟันนึงก็เลยชื่อปอตันปลอด
มัน
เอาน้ำมันเอาได้ใช้
เนี่ย
ใช้
พวกอะไรบ้าง
บา
แกตั้งเรื่อยๆตั้งดีหลังนี้ก็แกว่า หลามาแกได้ตั้งกันไป
อืม
เออเอาไว้องเดียวองตรงองเดียว นี่ลูกทิศลูกทิศตาลุงไปเลย
อืม
นี่ยังมาอยู่เนี่ยมันจะมาแต่แรงนี่จางเทียม
นี่นี่ ลังเก่าวะนะ
ไอ้เทียมนี่โบนลูกตั้งแต่แรก
อันนี้ทำเป็นแบบจะถูกล่ามเจ็บรถหน้าของลังอันนี้จีวรนะแบบนี้
อืม ครับ
จีวรเนี่ยก็อยู่ที่เจ้า
จีวรตาหลวงนะ
มัน
ตัวกูตั้งรักกดตั้งไรง่ายกูไปเลย รักกด
งั้นเจอกันนะ <laughs> ลุงยำต้องขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวถ้าไปนั่นทำบุญไป
อ๋อนี่
ทำบุญมั้ง
มีตังค์ใหญ่ไหมนี่มีตังค์
อันนี้
นี่มีปะ
นะ
นี่ ไม่ใช่จะเพื่อไก่ตามมาได้ปักพวกลูกนี่
สวยไหม เอาวันเนื้อวันไม่อด
มันว่านั่น
บางวันโน
ครับ
ซึ่งนี่อะไรก้อยเราอยู่ในนั้นเลยวิธีได้
อืมครับ นานๆเจอกันที่ <laughs> บันทึกไว้เป็นความทรงจำ
เลยแล้ว โน่เลี่ยมทีนี้ไอ้เป็นนะ อันเหนือก้าวเนี่ยผมเลยนะ
อืม
ยัง
คือเหนือดำ มาเลยนี่มันเลย อยากแกต่ำกุ้มเก็บ
อืม
ช่วยต่ำช่วย
นั่นนี่มา
อ๋อมันบอกเลย
พอตันนี่ก็ตังกุ้ง
มันกับกุ้งแล้ว
นี่องค์นี้แกอ้าย
อ๋ออันนี้จะสุดยอด
แกนั่งไปนางกูดงแต่วัดแต่ก็ลำป้าตรงนี้ตกจากวัดก็หลุดให้รวย
ติด
ก็ลำป้า
หน่อยเลยมันย่วงเด็ก
นี่ไง
มันย่วงเด็ก
แกว่ากูนั่น เรื่องกูกับยูนกูยังไม่
มัน
ก็น่ากูกับยูนก็เอากูไม่ ไอ้นี่ก็แกนี่ไอ้นี่รักกด
รักกดกับ
ตึงปายันก็แกปายัน
นี่
ยังฟันกับผมกันเหรอบ่ได้วะ
ฮะ
ยังฟันกับผมเหมือนกันเลยเหรอ
เอายังอยู่นี่ นี่นี่
นี่
อ่าในนี้ยัง
ต้องไปในนี่พี่
ใช่นี่หลวงหม้อไอ้นี่
ครับพอตา พอตาร่วมๆเลย ของเก่า
วันหลวงหลวงก็อยู่ในนี่ไอ้นี่
มัน ปลอมมัดแล้ว ปลอมมัด
ปลายันนั่นกี่เลยนะปุตตังบดิ้งปลาจุดเตียน กล้วยกินมดย่างแต่ลูกข้างใน ย่างแต่ปลานี่เป็นลูกปลาปิตา ปลายันแต่เล็ก
ตึงนาอยู่ใต้ก็เอาไปแล้วตึงกล้วยกินหิ้ง
อืม
กล้วยกินหิ้งมันล่ามเนี่ยล่ามไปตามเลี่ยม
นั่น
ครับ
แต่ไม่กิน
ว่านั่นเลยนี่
อืม
กับผม
หิ้งพระนี่กูจุดเทียนเลยหิ้งพระกล้วยมันกินมันมีไอ้สมุดเดียวแกไอ้จดปายะ จดกายตาที่แกไอ้เนี่ยแกไว้จดเลย แต่ตึงไว้ตายตึงเอาไอ้นี่พระนี่ตัง
จึง กิน
กล้วยกินในรอบนี้
ก็กินรอบมากับมันไม่กินก็
กินเม็ด แต่อย่างเรือนี่ นี่เดี๋ยวกูตั้ม
เอ๊ปลาติดก็ไม่กินนะว่าหูมันนะต่ำ
อืม
นี่
หูแต่ไม่กินอ๋อ
นี่ นี่ตรงนี้
ก็
ปลายัน
พร้อมไอ้นี้ไหม
นั่นเลยที่กูบอกนี่อยู่นี่
อืม
ปลายันแกกะ แกไอ้
มัน
ซึ่งไอ้นี่ อันนึงนุ เก็บตัดออกจากไอ้นั่นบาไอ้ท่านปลาของแกมีปลามันจะเล็ก ลืนมันกันเนี่ย ซึ่งจะตัดได้ในไปเนี่ย ไปในบ้านนั้น
ซึ่งไอ้รูปที่จะได้ตื่นกับเป็นอื่นยวง
นั่นไม้นู่นมันลืนเป็นไหวเลยเห็นอย่างมันมาตั้งแต่นี้ได้
ไม่
ในไม้เนี่ยโอ้บอกในไม้
แต่ในกันยังนี่แกช่วยใจ
ไม้นู่นอยู่ที่ใครเลย
ช่วยใจ
ช่วยใจนี่เหรอโอ้
ช่วยใจช่วยอยู่พง
ท่อ ท่อเลย
แต่นี่แกมาทำ